ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และแน่นอนครับนี่คือช่วง Insight ตั้งแต่ทำช่วง Insight มานะฮะต้องขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆนะฮะที่ให้ใจกับพวกเรานะฮะเราดีใจที่ได้ทำช่วงนี้ด้วยเราไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเราทำช่วง Insight ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้เรื่องของคนที่มาร่วมรายการของเราอย่างลึกซึ้ง
ครับ
ว่าเขาชอบอะไรบ้างแอบเก็บอะไรไว้บ้าง
คือบางคนเนี่ยเรา ใช่บาง
ใช่
อ่า
คนเรารู้แค่ว่าเป็นดาราเป็น
อืม
ครับ
เซเลบเป็น
อ่า
อืม
ไฮโซเป็นนู่นนี่แต่ว่าบางบางสิ่งบางอย่างบางมุมของเขาเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่แล้วมุมมุมมองเขาทำให้เราอย่างตัวผมเอาไปปรับใช้นะบางคนเนี่ยผมว่า
ถูกต้อง
อืม
รู้สึกว่าอ๋อ
นี่
เออวิธีคิดเป็นอย่างนี้อ๋อ
นะ
วันนี้แขกร่วมรายการของเราอ่ะใครก็รู้จักเธอนะฮะในฐานะนักร้อง Insight ของเราในวันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าท่านดูท่านจะรักผู้หญิงคนนี้มากยิ่งขึ้นผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะน่ารักขนาดนี้นะฮะและผมบอกซะก่อนว่ารายการผมมาที่นี่ผมไปไม่ได้สร้างภาพใครนะ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยผมไปถ่ายชีวิตจริงๆของเขาอยู่ที่เขาเป็นอยู่และเอามาเสนอแต่ในมุมมองแบบดีๆคนเราผมคิดว่าในชีวิตมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีมากมายเต็มไปหมดไม่ว่าใครผมก็เป็นมีเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่รายการนี้มุ่งเสนอ
ถูกต้องครับ
insight ของดารานักร้องและเซเลบริตี้ในทางที่ดีวันนี้ผมไปเจอเรื่องของหวายกามิกาเซ่ ผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่มีจิตใจแบบนี้ไม่เคยนึกเลยแต่พอไปเห็น เรื่องราวของเธอที่บ้านของเธอแล้วรู้สึกรักเด็กคนนี้อยากให้ท่านได้มาเห็นเรื่องราวของเด็กคนนี้ด้วยเหมือนกันขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณหวายกามิกาเซ่ครับ
โอ้โห
อันนี้ต้อง ต้องไปรับนะฮะ
แม่กระตือรือร้นเหลือเกินเชิญครับโอ้ประคับประคอง
ขอบคุณค่ะขอบ
หวายเชิญนั่งค่ะหวัดดี
กันไปฮะ
สวัสดี
ค่ะหวัด
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะหวัดดีค่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตบอกซะก่อนที่ไปรับนี่ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขาเป็นผู้หญิงหรืออะไรหรอกนะครับ
อ่า ครับ
เนื่องจากเราขัดพื้นใหม่นะฮะ
ครับ
แล้วมันลื่นมากเลย
คือเวทีเรา
เดี๋ยวครับนิดเดียวใครเป็นคนขัดครับ
เออก็พวกเรา
อ๋อ
ก็พวกเรานี่แหละช่วยกัน
เองนี่แหละนะช่วยกันหวายหวายสิ่งที่หวายทำสิ่งที่หวายเป็นเนี่ยมันโชว์ความเป็นทั้งวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
โชว์ทั้งความเป็นผู้หญิง
ค่ะ
และก็โชว์บางส่วนลึกๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่
หวายอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
<laughs> ต่อปีนี้ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยอายุเท่าๆกัน
สิบเอ็ดโอ้โหเท่ากัน
ใช่เลย
โอ้โห
โหไหว
อ่ะ
เฮ้ย
เราจะคุยกันแบบเพื่อนๆแล้วกันเออ
เพื่อนเพื่อน
ได้ค่ะ
เพื่อน
เออ
ได้
กัน
อ่าหวายอยู่กับมิกาเซ่มานานกี่ปีแล้ว
เออ
อ่าอยู่ตั้งแต่สิบสามค่ะ
อยู่ตั้งแต่สิบสาม
โอ้โห
ใช่ ค่ะ
อยู่มา เจ็ดแปด ปีเฮ้ยนายก็รุ่นพี่เราดิวะ
โอ้โห
โอ้โห นะฮะแต่ว่าหลายๆคนจะเรียกกันว่าหวายหวายหวายโดยไม่รู้ว่าเธอชื่อหวายมาจากไหน
ค่ะ
ครับ
ชื่อหวายของเธอมีที่มาคนตั้งให้นะฮะคือ
พี่แหวนค่ะ
อ่า
แหวนที่ว่าคือคุณแหวนแหวนนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
เหรอฮะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แหวนแหวนเป็นญาติกับเธอเหรอ
ใช่เป็นเอ่อลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกของคุณพี่สาวแม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกของพี่สาวแม่
แหวนเนี่ยเขาชื่อแหวนใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเขาก็น้องเขาโตตอนนั้นแหวนอายุกี่ขวบแล้วที่ตั้งชื่อคุณ
โอ้ตอนนั้นประมาณสิบเอ็ดเองมั้งแม่สิบเอ็ดสิบสองเนาะ
น่า
ครับ
สิบสิบ
ประมาณสิบ สิบ
สิบ
อ่า
สิบขวบแล้วก็ไม่เห็นน้องเห็นแล้วก็คงรังเกียจนะนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เอ้ย
ก็เลยอ๋อไม่ไม่ได้รังเกียจนะไม่ได้รังเกียจเอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดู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 
ก็เลยตั้งชื่ออยู่ๆเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วบอกว่าตัวนี้ต้องชื่อหวายเขาชื่อ
ครับ
อ๋อ
แหวนเนี่ยท่านผู้ชมครับหวายเป็นนักร้องที่เรารู้จักตรงนี้นะแต่เราไม่รู้จักว่าเรื่องราวจริงๆของเธอจะไงชีวิตเป็นยังไง
อาไม่อาไม่รู้ใช่ไหม
วัน ไม่รู้
ครับ
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันจะรัก
ว้า
อ่า
รักเธออะไร
เนี่ยนะ
ก็ไม่ต้องรับรู้จริงๆแล้วฉันเป็นยังไง
นี่ ตอนร้องตอน่ร้องหน้า
นี
รู้ไปก็เท่านั้น
น้องเขาไม่ได้ขนาดนี้
<laughs> เออใช่รู้สึกหน้าคุณจะเยอะไปหน่อยนะ
หนูชอบเพลงนี้
ใช่แต่ว่าเขามีเพลงดังเยอะแยะ
ค่ะ
ครับ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
แต่วันนี้เราจะได้ให้ท่านได้เห็นสิ่งที่แบบเป็นส่วนตัวจริงๆเป็น insight ของหวายจริงๆเราไปดูบ้านของหวายพร้อมๆกันเลยครับนี่นะ
ครับ
แม่โอ
ครับนี่เป็นบ้าน้บ้านอุ้ย
อัน อันนี้ไม่ใช่บ้านนะผมว่ายังไงก็ไม่ใช่บ้าน
เฮ้ยทำไม
ทำไม
คฤหาสน์เนี่ยฮะ
มันเป็นคฤหาสน์ครับ
ไม่บ้านค่ะบ้าน
อุ้ยดูอุ้ยประตูผีสิงเหรอครับ
บ้าครับ
ไม่ใช่ประตูเปิดเองได้ค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
น่าเห็นไหมเห็นไหม
ใช่
และที่ยืนอยู่ข้างๆพี่สาวเหรอครับ
เท่อะ
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่กับ
คุณแม่นะครับนะครับ
โอ้โห
นี่นะฮะเรา
สวย
ลูกหมา
นี่
สวยบ้านสวย
หนู
ท่านผู้ชมดูบ้านของเธอนะครับผมนี่ชอบต้นไม้มากอยู่แล้วอาชอบนะลูก
ค่ะ ค่ะ
และใครเป็นคนจัดต้นไม้ที่บ้านเนี่ย
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่อ๋อคุณแม่เป็นคนสวนด้วยเหรอ
ใช่คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อค่อนข้างที่จะชอบต้นไม้
อ๋ออ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
nature อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
โอ้โห
ก็เลย
อ
ข้างหน้าบ้านก็จะมีสวนเล็กๆก่อน
อืม
อ๋อ
ค่ะใช่
สวยนะสวย
ดูบ้านนะฮะบ้านสวยจริงๆท่านผู้ชมและเข้าไปในบ้านโอ้โหนี่
สวย นี่คือห้องรับแขกค่ะ
นี่ห้องรับแขก
ใช่เป็นห้องที่เวลาเพื่อนๆมาเนี่ยก็จะอยู่กันบ่อยค่ะ
จะมาอยู่ตรงนี้กันจะมาอยู่
ค่ะอาจจะไม่บ่อยเท่าห้องครัวแต่ก็บ่อยค่ะ
อ๋อ อ๋อจะเป็นห้องครัวจะเป็นหลักนะฮะแต่ว่านี่คือที่บ้านนะครับ
ค่ะใช่
นี่นะฮะเข้ามาในบ้านแล้วอยู่กันกี่คนบ้านใหญ่ขนาดนี้ครับ
ค่ะ อยู่กันสามคนค่ะ
โอ้
โอ
<laughs> ไม่มีพี่เลี้ยงมีพี่เลี้ยงมีหมามีสุนัขเยอะ
้
อ๋อเหรอฮะนี่ฮะ
มีแมวเยอะใช่
อ๋อ
แล้วนี่ลงไปที่ไหน
ห้องใต้ดินค่ะ
ลงไปที่ห้องใต้ดินทำอะไรอ่ะ
ค่ะ เป็นห้องที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาเอ็กซ์ไซส์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอยากมาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคีย์บอร์ดแล้วก็มีกีตาร์
อ๋อ ครบเลยนี่ตรงนี้ตรงไหน
ใช่ใช่ตอนนั้นเราเราจบ
นี่หลังบ้านค่ะเป็นสวนหลังบ้าน
ตรงนี้หลังบ้าน
ครับอืม
นะครับเป็นสวนหลังบ้านแล้วนี่อะไร
ระเบียงค่ะมีระเบียงข้างบนใหญ่มากแต่ว่า
ระเบียงขึ้นไปไหน
ขึ้นไปอ่ะอันนี้ตัดมาที่ห้องหนูค่ะ
โอ้โห
อันนี้
นี่ห้องหนูห้องหนู
นี่ห้องของเขานะครับนี่นี่ห้องของเขานี่นี่นี่ภาพกับแหวนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่นะฮะ
โอ้โ
<laughs>
นี่
ห
สังเกตว่าชอบ makeup ชอบน้ำหอมมากค่ะจะมีเยอะมากใช่
น้ำหอมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
คุณมีประมาณกี่ขวดนะครับ
เยอะอะค่ะ <laughs> เยอะมากจริงๆค่ะประมาณห้าสิบ
คุณเป็นคนชอบน้ำหอมเมื่อกี้ผมยืนอยู่ใกล้ๆเธอนะผมเกือบเป็นลมไปรู้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมครับ
ผมไม่รู้ผมนึกว่าผมไปปารีสมา
อ่า
โอ้โห
ไปโรงงานทำน้ำหอมมานะฮะนี่น้ำหอมของเธอ
อ่า
ค่ะ
มีทั้งหมดเรียกว่าอะไรอันไหนชอบเอา
เนี่ยค่ะ อันนี้เลยค่ะ
เออ
โชว์พอดีเลยค่ะ เป็นน้ำหอม
เนี่ย
Taylor Swift ค่ะ เป็นหนึ่งในอันที่รักมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันทั้งหวานแต่ว่ามันก็ไม่หวานเกินไปอะค่ะ รู้สึกว่าเวลา
อ่า
อืม
ฉีดแล้วเหมือนมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเป็นสาวที่หวาน
หยุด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 แล้วงั้นหยุดภาพตรงนี้ละอ่าแล้ว
อ่า
อ่า
นะบังเอิญเอามาด้วยในรายการนะ
อ่าเชิญฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ Taylor Swift
อ่า
ขอดมหน่อยฮะ
ได้ค่ะกลิ่นมัน
บังเอิญบังเอิญ
ครับ
หอม
เดี๋ยวต้องบอกอธิบายก่อนบังเอิญผมมีผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมมาอยู่ในรายการด้วย
เออ อ๋อครับครับ
ท่านได้เดินทางมาจากปารีสนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านเป็นไงครับยังยังเปิด
อ่า เปิดหรือยังครับเวลาดมครับ
ยังเลย
เปิดหน่อยไม่ดีฮะอ๋อไม่ต้องเปิด
น้ำน้ำหอมที่ดีเนี่ยมันจะหอมออกจากขวดมาเลย
อ๋อโอ้ตายแล้วท่านผมไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้ฮะ
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
หอมค่ะลองฉีดกันได้ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ฉีด อ่า
ท่านครับมันไม่มีรูอ๋อมีฮะ
อ่าฮะ ฉีดอ่ะโอ้โห
นี่ โอ้โหท่านครับไม่โดนท่านเลยโดนผมเต็มๆเลย
อุ้ยหอมอ่ะ
โอ้โห
นั่นล่ะ
สะสมน้ำน้ำหอมไว้เยอะดูต่อครับดูภาพต่อนะครับนี่คือขวด
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
ที่ชอบนะครับแต่
อันนี้เป็นคนที่ชอบแต่มีชอบมากกว่านี้ค่ะ
เหรอ
อันนี้พิเศษนิดหน่อยเพราะว่าแก้วค่ะเพื่อนสนิทให้อยู่กลุ่มเฟฟางแก้วอะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช
อ๋
่
อ๋อให้คาเทียมาเขาคงใช้เหลือมาเหรอครับ
อ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ให้มันเต็มเต็มเลยเหรอฮะ
ขวดใหม่ขวดใหม่
ให้มาเต็มๆค่ะอันนี้อันนี้รักมากเลยใช้เยอะค่ะ
อ๋อให้มาเต็มเต็มขวดเลย อ๋อเหรอ
ใช่
รักมากเลยใช้เยอะ
โอ้เฟเฟเฟฟางแก้วให้มาใช่ไหม
เวลา คือ ใช่เวลาเขามาบ้านหนูคือเขาจะมาบ่อยเขาก็จะแบบทำไมไม่ใช้น้ำหอมเราอะเราก็เออ
อ๋อ
อ๋อ
ใช้ใช้ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้ค่ะอันโปรดเดี๋ยวจะต้องพอสไว้นะคะเพราะว่าโอ้โหมันชอบมากค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ นี่ฮะอันโปรด นี่ฮะ
นี่ค่ะมีอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่นี่นี่
โอ้แพ็ก
นะคะ
อันนี้คือ
เกจขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คือ
อันนี้คืออัน
อ่ะเรามาดูอันนี้กัน
คืออะไรครับ
โปรดของหนู คือทุกคนคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่า
เออ
คือ หนูอะรักจัสตินบีเบอร์มากค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
รักมากค่ะ แล้วก็ติดตามมาตั้งนานแล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีข่าวเสียหายหายแต่เราก็ยังชอบเพลงเขาอยู่ยังชอบ
อ่าอ่า
ยังคอยสนับสนุนอยู่ อันนี้ก็จะเป็น limited edition ค่ะ เป็นน้ำหอม
ของจัสตินบีเบอร์ครับ
ใช่ ชื่อ The Key ค่ะ ก็จะมีเป็นน้ำหอม body wash กับโลชั่น
อันไหน body wash ครับ
ตั้งแต่ อันนี้ค่ะ
โอ้ยขอยืมไปใช้ที่บ้านได้ไหมครับ
ไม่เอา
เอาทำไมครับทำไมทำไมอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่ให้ อันนี้ห่วง
อืม
เฮ้ย
มากค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนหนูยังไม่ได้ คือไม่ให้ใช้สักคนเลยแล้ว ตั้งแต่ได้มาเนี่ยค่ะ ได้มาประมาณ สาม เดือนแล้ว เพิ่งเคยใช้ประมาณ สอง ครั้งเอง
แล้วมันหอมไหมครับ
หอมค่ะ
กรุณาเปิดสักนิดได้ไหมครับ
หอมหอมหอม
ได้ค่ะ
นะครับเนี่ย
ดมฝาเดี๋ยวดม
อาย
ดมฝาดมฝา
ฝาดมฝาดมฝา
ได้ได้ได้ฉีดได้ฉีดได้ค่ะ
ฉีดทีหนึ่งได้ไหมครับ อ่ะฉีดทีหนึ่งข้อขอฉีดทีเดียว
อ่า
นี่ขนาดขนาด body lotion ยังหอมมากเลยอ่ะ
ทำไม นิดเดียวนิดเดียว เออนี่ครับ
อืม
ไหนไหนอยากรู้ว่าจัสติน
วันนี้หนูก็ฉีด <laughs> ห่วง
เฮ้ยแต่มันหอมจริงอ๋อ
หอมมากหอ
ค่ะห่วงมาก
นี่คือของจัสตินบีเบอร์
มมาก
ใช่ นี่คือของรักของห่วงใช่ค่ะ
ที่สะสม ของรักของหวงของเธอเลยนะครับดูต่อนะฮะนี่นะน้ำหอมนี่คือนี่คือชุดที่ชอบที่สุดแต่วันนี้เราให้เห็นอย่างที่พูดนะนี่เป็นมุมเป็นมุมเขาเรียกเป็นมุมของเด็กผู้หญิงถูกไหมเป็นมุมของผู้หญิงธรรมดาแต่คราวนี้เป็นอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมครับมีสุนัขในบ้านด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะชอบมาก ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นเตียงเลยเหรอ
ขึ้นเตียงค่ะสุนัขคือเหมือนลูกค่ะ
จริงเปล่า ไอตัวนี้คืออะไร
อันนี้ฮันนี่คือเหมือน baby เลยค่ะคือชอบให้แบบว่าตบก้นอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
นั่งเหมือนคนด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นั่งเหมือนคนนี่
คือเราอยู่ด้วยกันเขาเป็นเพื่อนเหมือนเป็นอย่างนี้เลยฮะ
น่ารักมาก ใช่ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่ะ
ตัว
ตัวนี้โคกี้ค่ะอันนี้เพื่อนแม่ให้มา
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบจะไม่ไม่ค่อยเห่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ loyal มากซื่อสัตย์
แล้วมันไม่ทะเลาะกันเหรอครับ
ไม่ค่ะก็ก็มีบ้างอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวก่อนหน้านี้ฮันนี่เขาค่อนข้างที่จะขี้อิจฉาค่ะ
อ๋
อ๋ออ๋
ใช่
อ
อนี่คอกกี้
อืม
และตัวนี้พิเศษสุดๆเฮ้ยแล้วทำไม
อันนี้ ตัวเล็กชื่อซูซูค่ะ
อ่า
ขาเป็นงั้นนะครับ
ต้องพอสไว้ก่อนต้องอธิบายก่อนค่ะคือว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อได้มาจากพี่แหวน
โอ้ อ๋ออ๋อ อ๋อ
คือพี่แหวนเอ่อได้มาจากคุณครูเขาอีกทีนึงแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
คือบ้านเขาเนี่ยมีหมาค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
อ๋อ
สุนัขเยอะมากแล้วคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เล็กมาก
โดนกัด
อ๋อ
ไม่ค่ะตัวตัวเป็นตัวตัวเล็กมากมันเป็น teacup แล้วคือมันเป็นตัวเล็กกว่า teacup อีกทีนึง
อ่า
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่า
คือเหมือนว่ามันประมาณว่ากระดูกของเขาค่อนข้างจะ delicate แล้วคือต้องการคนที่ดูแลจริงๆแม่ก็เลยเอามาทีนี้ก็อย่างที่สังเกตค่ะก็มีสามขาเนาะ
อืมอืม
อ๋อ
เขาคิดว่าเขาฝันอยู่ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่ออยู่ด้วยเอ่อเขานอนอยู่หลับอยู่นะคะ
อืม
หมาตัวนี้ชอบกลค่ะ จะรู้ว่ามันหลับตอนไหน
อืม
แล้วแล้วที
อ๋อ
<laughs>
นี้เนี่ยเอ่อมันอยู่ดีก็แบบร้องร้องร้องแล้วก็ขยับขยับพ่อก็งงว่าเอ๊ะมันทำอะไรมันคงฝันไม่เป็นไรหรอกอยู่ดีลุกขึ้นกระโดดลงจากเตียงเลย
ครับอ๋อลงมา
อย่างเงี้ยใช่แล้วก็ตื่นแล้วก็งงแล้วเขาก็
หักเลยเหรอ
ท่าไม่ท่าไม่สวย
ใช่
หักเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
ขาหัก
หักเลยคือพาไปรักษาแล้วเหมือนคุณหมอเขาบอกว่าเนี่ยกระดูกมันดามได้แล้วถอดเฝือกได้แล้วแต่พอถอดออกมาแล้วสรุปมันกระดูกยังไม่เข้าที่อะค่ะ
อุ้ย โอ
ก็เลยกลายเป็นว่าโกรธมากค่ะโกรธคุณหมอมาก
้ <laughs>
แต่เลยกลายเป็นหมาสามขาอย่างที่เห็นแต่ท่าน
ใช่
โอ
ใช่
ผู้ชมพอสาม้ขาเสร็จตัวอื่นก็ขึ้นเตียงกันได้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้จะขึ้นเตียงได้อย่างไรท่านผู้ชมดูภาพต่อไปผมชอบ
ค่ะ ค่ะ
มา
มากดูความที่เขารักสุนัขนะฮะ
สู้ สู้เขา สู้เขาเร็ว
ดูนะดูดูไอ้ไอ้ดองแดงนะชื่อเลื่อนไอ้ดองแดงนี่
<laughs> สู้ๆแน่
ทำบันไดให้
อ๋อ
ใช่คุณแม่ทำให
คุณแม่ทำบันไดให้ขึ้นเตียงครับดูดิ
้ ใช่ ค่ะ
โอ้น่ารัก
เออไปอยู่กับเขา
อ่า
เนี่ยตัวเล็กขนาดนี้นี่อายุสิบสองปีแล้วนะคะ
โอ้โห
อ๋อ
จริงๆจริงๆค่ะใช
อ๋อเหรอฮะ อย่างนี้ใก่ล้ใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่
อ๋อ
<laughs> อันนี้
ไม่
ยังยังเหรอยังเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายอะตอนนี้
นี่
ผู้หญิงตัวเมียหมดเลยค่ะทั้งบ้าน
อ๋อเลยหมดเลยอืม
นี่นะครับก็จะเลี้ยงกัน
แน่ทุก
น่ารัก
อยู่อย่างเงี้ยแม่มาด้วยนะครับ
ตัว ค่ะ
นี่ก็อยู่กันหมดแต่ไม่ได้มีเพียงแค่สามตัวนี้เท่านั้น
โอ้ยน่ารัก ค่ะ
ครับ
ไอ้ตัวต่อไปเนี่ยผมฟังแล้วชื่นใจมากชื่นใจคุณแม่คุณชื่นใจจริงๆเลยไม่
ชื่นใจเหมือนกัน
ครับ
น่าเชื่อนะฮะนี่บ้านนะฮะ
ครับ
นี่หลังสวน
ตอนนี้ก็ ไปดูหลังบ้านนะฮะ
ค่ะ อันนี้จะเข้าห้องแม่แล้ว
อืม
อ๋อนี่เข้าห้องแม่
ค่ะ จะอยู่คนละฝั่งกับห้องหนูค่ะ
อ๋อครับ
อ่าเข้าห้องแม่ไปปั๊บแต่
น้องสมูทตี้
อ่า
นี่ฮะอยู่นี่เลยเขาจะไม่ยุ่งกับใครเหรอ
โอ้
นี่เป็นหมาไทย
ครับ
เออ
เขา
คือ
เหมือนพันทางมั้งครับ
คือเขาเขาเป็นหมาหลงทางใช่ค่ะเขาเป็นเอ่อเป็นหมาข้างถนนนี่แหละค่ะแต่ว่า
อ๋อ ข้างถนน
เขา น่ารักมากคือตอนเก็บมาเนี่ยอยากจะบอกว่า ไม่เคยเจอสุนัขไหนที่น่ารักขนาดนี้เขาก็มาเจอที่ร้านคุณแม่ก่อนค่ะ
เขาจะไปอยู่ที่ประตูร้านแม่
ใช่มาอยู่ที่ประตูร้านแม่มาทุกเช้าไม่รู้ว่ามาจากไหนด้วยแล้วคุณแม่ก็จะคอยให้อาหารเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หมาหมาหิวกาแฟเหรอครับ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ร้านล่ะร้านโชว์ร้าน
เอาก็อ๋อนึกก็หมาจะมากินกาแฟมาร้านคุณแม่เขาทำกาแฟเล็กๆนะฮะท่านผู้ชมน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โชว์รูปของลูกนั่นเองฮะคือตั้งใจจะทำเพื่อจะโชว์โชว์รูปลูกกัน
ค่ะ โชว์ลูก
ไม่ใช่
นะฮะแล้วนี่บอร์ดบอร์ดบอร์ดอะไร
ไม่พอค่ะ ใช่มีบอร์ดด้วยค่ะคือคุณแม่เป็นคนที่รักสัตว์มากโดยเฉพาะสุนัขก็ที่บอร์ดที่ร้านจะคอยติดว่ามีสุนัขตัวไหนต้องการบ้านหรือแมวตัวไหนต้องการบ้าน
เออ อ๋อให้คนมาดูแล้วเอาไป
อ๋อ
ค่ะ
หาบ้านให้
เลี้ยงแต่ว่าไอ้ตัวนี้คุณแม่เอามาเองเลยเอามาไว้ที่บ้านแต่ที่มันเท่มากคือตัวนี้พอเอา
ใช่ค่ะ
ครับ
มาเลี้ยงที่บ้านท่านผู้ชมเชื่อไหมมันเจียมเนื้อเจียมตัว
ครับ
มากค่ะ
เออ
มากจริงๆคือพูดถึงแล้วแบบ <sighs> มันน่ารักมากจริงๆคือ
โอ้โอ้
ตอนคือกับหมาหรือสุนัขหรือว่าแมวอะไรเงี้ยคือจะรักอยู่แล้วคือรักสัตว์ทุกชนิดเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่มันมาเนี่ยตอนแรกเราก็ไปดูที่ร้านแม่ใช่ไหมคะเราก็เฮ้ยหมาตัวนี้มันน่ารักมากเลยอะค่ะเพราะตอนช็อตช็อตนั้นจำได้เลยครั้งแรกที่เจอคือคุณแม่ลงไปจากรถแล้วก็เราก็ตามหามันใช่ไหมคะเพราะไม่เจอแล้วพอมันมามันวิ่งแบบวิ่งเร็วมากวิ่งเข้ามาหาแม่
ครับ
อืม
วิ่งเข้ามาโอ้โหจะมาเลียจะมากอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนตอนนั้นมันตอนนั้นมันยังเด็กๆป่ะ
เราก็เลย ไม่เด็กมากค่ะนี่นี่คือได้มาแค่ประมาณสองเดือนเอง
อ๋ออย่างนี้แล้วเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อมาโตแล้วเอาหมามาโตแล้ว
คือคุณแม่ก็เอากลับมาที่บ้าน
อืม
ครับ
ตอนแรกก็รู้แหละตอนแรกแม่บอกว่าเนี่ยอยากลองพากลับมาเฉยๆอะไรเงี้ยในใจคือรู้แล้วว่า
แม่เอามา
แม่
อยากเอามาเลี้ยงที่บ้าน
แน่ อ่า อ่าอ่าอ่า
แม่รับละ
คือคุณพ่อเนี่ยจะเป็นแนวแบบอุ้ยไม่เอาเยอะแล้วเยอะแล้วแต่พอมาคุณพ่อก็หลงรัก
เออเออ
อ่
อ๋อเหรอ
อยากจะบอกว่าที่อยู่กันมาสองเดือนอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำเขาให้ความรักเราแบบเยอะมากจริงๆค่ะ
า
เหรอ
อันนี้ตัวของหนูอันนี้หนูเก็บมาเลี้ยงชื่อชิปปี้ตัวที่สามมาลีใช่ค่ะตัวที่สี่ฟีลิก
นี่นี่คุณทำคลอดเองเหรอ คุณเนี่ยนะทำคลอดเอง
ใช่ค่ะ
เขามาหาแม่เขา
เออมาหาแม่ทักทายแม่
ปั๊บปั๊บโอ้แม่เลี้ยง
โอ๊ ยเราจะต้องดูแลเขาอย่างดีที่เนี่ยบางทีแล้วเห็นแล้วมัน <laughs> ตกใจขอโทษนะ